ตอนที่ เก้าร้อยเก้าสิบห้า การยอมจำนนจักรพรรดิปีศาจสจวตไลท์โนเวล ตอนที่ เก้าร้อยเก้าสิบห้า การยอมจำนนจักรพรรดิปีศาจสจวตไลท์โนเวล ตอนที่ เก้าร้อยเก้าสิบห้า ยอมแพ้ เงียบกริบเงียบกริบ หิมะกระพืออยู่ข้างนอกรถก็สั่นแต่บรรยากาศภายในรถกลับหดหู่อย่างยิ่ง ตั้งแต่ราชาดาบเล้งหยูขับรถผ่านไปผู้คนในรถก็ดูตัวสั่นราวกับหนูที่ถูกแมวจ้องมอง พวกเขาไม่กล้าเคลื่อนไหวแม้แต่น้อย และพวกเขาก็ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรงเกินไป ใบหน้าของจางจุนแดงก่ำ แต่ไบลี่ยูยูก็เหมือนคนโอเค ดูเหมือนว่าทั้งหมดนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเธอเลย มีเพียงรอยยิ้มดูถูกที่มุมปากของเธอ และเธอก็มองทุกคนที่นี่ด้วยความรังเกียจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือจั่วฟานยิ่งดูหมิ่นด้วยความเกลียดชังและสับสนเล็กน้อย บรรพบุรุษขอให้เธอติดตามคนเหล่านี้ ทำไมบนโลก ดูเหมือนว่าจักรพรรดิดาบไร้พ่ายและคนอื่นๆยังคงแอบต่อไปและไม่แสดงร่องรอยของพวกเขาอีกต่อไป และคนของสำนักไห่หยางก็ไม่ได้ไล่ตามพวกเขา คาดว่าพวกเขาจะกลัวปีศาจสาวตัวนี้ ทุกอย่างเรียบร้อยดี เงยหน้าขึ้นและมองย้อนกลับไปที่พื้นผิวหิมะอันเงียบสงบจากหน้าต่าง จั่วฟานอดไม่ได้ที่จะหายใจไม่ออกยาวๆส่งเสียงแผ่วเบา คิ้วอดไม่ได้ที่จะสั่นเทาไบลี่ยูยูจ้องมองเขาแต่ไม่มีเสียงต่อหน้าพระที่ดุชายหัวโล้นเธอยังคงอยู่ข้างๆเขากับไบลี่ยูยูดังนั้นจึงไม่มีเหตุผลที่เขากล้าดุปีศาจของเธออย่างโจ่งแจ้งถ้าไม่ใช่เพราะโชคชะตาของบรรพบุรุษฮัม เมื่อกำหมัดทั้งสองหมัดไบลี่ยูยูกำลังจะขยี้ฟันสีเงินของเธอแต่บังคับระงับความโกรธของเธอเพื่อหลีกเลี่ยงการวิ่งหนี แต่จั่วฟานยังคงไม่สนใจดังนั้นเขาจึงพูดต่อคราวนี้เราได้พบกับไบลี่ยูเชียนมันเป็นลมหายใจทั้งสองฝ่ายบรรลุข้อตกลงว่าน้ำจากบ่อจะไม่ละเมิดน้ำในแม่น้ำแม้ว่าชายชราจะตอกตะปูรอบตัวเราอย่างไม่จริงแต่ก็ไม่เป็นอันตรายฉันคิดว่ามันจะไม่ขัดขวางการกระทำของเราเขาอาจจะไม่ใช่ศัตรูของภูเขาเทียนมั่วเร็วขนาดนี้ใช้ชีวิตมันออกไปเถอะแม้ว่าจะมีตะปูบนบ่อกระทันหันและมีก้นโครเมียมบ้างแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ น้ำตกบนหัวของเขาเริ่มมีเหงื่อออกมากขึ้นเรื่อยๆและทุกคนในห้องก็เช็ดหน้าผากและปิดตาของเขาใบหน้าเต็มไปด้วยความยากลำบากและพวกเขาก็แทบจะร้องไห้ พี่ชายคุณคุยกับพี่ชายของเราเป็นการส่วนตัวเกี่ยวกับคำพวกนี้ไม่ได้เหรอ ฉันต้องหยอกล้อต่อหน้าคนอื่นนี่มันแค่มองหาความตายไม่ใช่เหรอ ยังไงซะพวกเขาก็เป็นราชาแห่งดาบคุณไม่ต้องการชีวิตของคุณเรายังต้องการมัน สัมผัสแน่นอนว่าไบลี่ยูยูไม่สามารถนั่งนิ่งภายใต้การเสียดสีซ้ำซากของจั่วฟานได้อีกต่อไปโดยทุบรถด้วยค้อนอันรุนแรงและทุบรถไปทางซ้ายและขวาทันทีเธอมองจั่วฟานด้วยใบหน้าที่เคร่งครัดและสาปแช่งนามสกุลเคียนคุณไม่ต้องการนิ้วเลยคุณยายไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญที่ง่าย อดไม่ได้ที่จะตกใจทุกคนเห็นในที่สุดปีศาจกอดไม่ได้ที่จะสติแตกและอดไม่ได้ที่จะหดตัวลงด้วยความตกใจและเงียบงัน ฮ่าฮ่าฮ่าใช่แล้วถ้าเจ้าขุ่นเคืองขนาดนี้เจ้าก็ไม่ใช่ราชาดาบ อย่างไรก็ตามจั่วฟานยังคงไม่สนใจเพียงแค่เหลือบมองเธอเบาๆแล้วพูดเบาๆขณะนี้คุณกำลังทำงานภายใต้มือของฉันแต่ไม่ว่าการยั่วยุคุณจะยากแค่ไหนคุณต้องอดทนกับฉัน อย่าลืมคำสั่งสอนของบรรพบุรุษเขามีภารกิจที่จะคอยดูแลคุณอยู่เคียงข้างฉันคุณคุณเพิ่งกลับมาโดยไม่ประสบความสำเร็จฉันได้เห็นวิธีการของบรรพบุรุษเก่าของคุณฉันจะไม่เพียงเพราะคุณเป็นราชาดาบ เมื่อจ้องมองรอยยิ้มที่ชั่วร้ายของเขาอย่างใกล้ชิดไบลียูยูก็กำหมัดแน่นดวงตาของเขาลังเลเขาหยุดเป็นเวลานานก่อนที่จะกัดฟันจากนั้นนั่งลงและพูดอย่างขมขื่นฉันไม่รู้ว่างานที่บรรพบุรุษของฉันมอบให้ฉันทำคุณรู้ แน่นอนและคุณก็รู้เช่นกันอะไรฉันรู้ใช่ทุกคนรู้มุมปากของเขางอขึ้นและจั่วฟานก็แสดงรอยยิ้มลึกลับไบลี่ยูยูยิ่งงงงวยมากขึ้นทุกคนรู้ ทำไมฉันถึงไม่รู้ล่ะเขาหัวเราะและขดริมฝีปากจั่วฟานเหลือบมองไม่มีอะไรเขากำลังเล่นกับนกในหน้ากากนกอินทรีบินและพูดอย่างเฉยเมยเชอรี่บอกหญิงชั่วร้ายคนนี้ชายชรามอบมันให้เธอภารกิจคืออะไร เมื่อมองดูเขาอย่างดุเดือดหัวใจของไบลี่ยูยูก็แอบโกรธแต่เขาไม่สนใจที่จะไล่ตามมันเขาเพียงแค่จ้องไปที่ขี้เอออย่างใกล้ชิดพร้อมคำถามในดวงตาของเขา ทุกคนไม่เคยได้ยินมาก่อนหรอกคุณเป็นโรคอัลไซเมอร์ เคียกลอกตาอย่างไม่เต็มใจดูเหมือนจะไม่พอใจเล็กน้อยที่มีคนมารบกวนเยียซิงของเธอโดยทำหน้ามุ่ยชายชราเพิ่งบอกเธอไม่ใช่หรือว่าปล่อยให้เธอทำตามคำสั่งของคุณนี่ไม่ใช่งานของเธอ ใช่นี่ไม่ใช่งานของคุณเหรอคุณมันบ้าไปแล้วฮ่าฮ่าฮ่าจั่วฟานก็เลื่อนริมฝีปากของเขาไปมองไบลี่ยูยูและหัวเราะออกมาดังๆคนที่เหลือก็ฟังแม้ว่าพวกเขาจะกลัวพลังอันดุเดือดของไบลี่ยูยูแต่พวกเขาก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะเบาๆและความตึงเครียดในรถก็ผ่อนคลายลงมากในทันที ใบหน้าของไบลี่ยูยูกระตุกใบหน้าของเธอแดงก่ำเขาคว้าคอเสื้อของจั่วฟานด้วยการถอนหายใจแล้วตะโกนว่าคุณกำลังเล่นฉันอยู่ เฮ้เฮ้ใส่ใจกับคำพูดและการกระทำของคุณไบลี่ยูเชียนขอให้คุณฟังคำสั่งของฉันอย่าปล่อยให้คุณทำกับฉันระวังบรรพบุรุษของคุณเห็นว่าคุณไม่สามารถทำงานให้เสร็จและตำหนิพวกเขาอีกครั้งคุณทำได้จ่ายไม่ได้ ด้วยการตบหลังมืออันอ่อนโยนของเธออย่างอ่อนโยนจั่วฟานอดไม่ได้ที่จะหัวเราะครั้งแล้วครั้งเล่า ฉันโกรธมากจนท้องไส้ปั่นป่วนและฉันก็อยากจะฆ่าจั่วฟานด้วยฝ่ามือด้วยซ้ำแต่เมื่อนึกถึงคำสั่งของบรรพบุรุษไบลี่ยูยูก็อดไม่ได้ที่จะทนเกลียดมันเมื่อผลักจั่วแฟนเขาก็หน้าบูดบึ้งไปด้านข้างดวงตาของเขาแดงก่ำและมีความอยากจะร้องไห้ ฉันอยากจะปกป้องเธอจากสายฝนสาวหวานแห่งท้องฟ้าเธอราบรื่นมาตั้งแต่เด็กและเธอไม่เคยเจอเรื่องไร้ประโยชน์แบบนี้มาก่อนแต่ครั้งนี้ฉันไม่รู้จริงๆว่าบรรพบุรุษคิดอย่างไร เมื่อมองดูเธอในแนวทแยงจั่วฟานยิ้มอย่างไม่ผูกพันจากนั้นมองไปที่คนอื่นๆและรอราชาดาบเล้งอยู่เข้าใจความชอบธรรมและจะไม่ทำอะไรเราและเราไม่จำเป็นต้องปิดบังอะไรจากเธอตามปกติก็แค่พูดคุยอย่างอิสระอย่างไรก็ตามเป้าหมายของเราแตกต่างจากในจงโจวจะไม่มีความขัดแย้งไม่สำคัญ เมื่อได้ยินสิ่งนี้ทุกคนก็มองไปที่จั่วฟานจากนั้นไบลี่ยูยูซึ่งร้องไห้อยู่ข้างๆอย่างเงียบๆในที่สุดก็ยักหน้าเล็กน้อยและยิ่งชื่นชมจั่วฟานในใจของเขามากขึ้น ปรมาจารย์คนนี้สามารถตะลึงราชาดาบผู้ไร้พ่ายและยอมจำนนราชาดาบทั้งเก้าด้วยคำพูดเพียงคำเดียว ดังนั้นความกลัวไบลี่ยูยูของทุกคนจึงลดลงไปมากและบรรยากาศในรถก็มีความกลมกลืนกันมากขึ้น ท่านครับก่อนอื่นเรากระตุ้นให้ไฮหยางจงจัดการกับเล้งยูซอสคิงฉันเกรงว่าเราจะมีปัญหากับแผนการไปไฮมิ่งซองผมไม่ทราบว่าจะทำอย่างไร ในเวลานี้ยามเขาไตร่ตรองเล็กน้อยและแสดงความสงสัย ด้วยรอยยิ้มที่ไม่ผูกมัดจั่วฟานไม่สนใจเรื่องนี้เลยอย่ากังวลไปตอนนั้นฉันเพิ่งแนะนำตัวและไม่ได้สนับสนุนให้พวกเขาโจมตีพวกเขาไม่มีหลักฐานที่แท้จริงพวกเขาช่วยเราไม่ได้แค่จินตนาการ อะไรคุณปล่อยให้คนเหล่านั้นหยุดยายของฉันทันใดนั้นไบลี่ยูยูก็หันเจ้าสำนักและมองดูไซอังจั่วแฟนอย่างใกล้ชิดมีน้ำตาเหลืออยู่ในดวงตาของเขาด้วยซ้ำ ด้วยรอยยิ้มและพยักหน้าจั่วฟานไม่ได้ปิดบังและเขาก็เล่าเรื่องทั้งหมดทันทีใช่คุณอยู่ข้างหลังเราตลอดเวลาและเราก็ลำบากมากเช่นกันดังนั้นเราจึงจงใจปล่อยพวกเขาออกไปลากคุณอยู่พักหนึ่งและเมื่อคุณเข้าสู่สงครามมันจะทำให้โลกแตกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้จากนั้นไบลี่ยูเชียนจะไม่สามารถซ่อนร่างของพวกเขาได้อีกต่อไปพวกเขาจะออกมาพบฉันและฉันสามารถบรรลุข้อตกลงกับบรรพบุรุษของคุณอย่างเปิดเผยและเปิดเผยว่าจะไม่ทำเข้าไปยุ่งเกี่ยวกันแม้ว่าราชาดาบผู้ไร้พ่ายจะยอมให้คุณเปิดวงแหวนสังหารได้ก็ตามไม่ว่าคุณจะพูดอย่างไรคุณก็ยังคงเดินทัพอย่างลับๆส่งเสียงดังมากเกินไปและมันไม่ดีเลยไม่ต้องพูดถึง ในการสู้รบมันจะดึงดูดผู้แข็งแกร่งทุกคนในเป่ยโจวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ใส่ใจ ดังนั้นฉันรับประกันได้ว่าถ้าคุณกลับไปหาบรรพบุรุษของคุณจริงๆมันอาจไม่มีการลงโทษอีกชุดรอคุณอยู่การปล่อยให้คุณฆ่าไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ใช่ความจงใจของเจียตู้ตอนนี้สายตาของผู้แข็งแกร่งมารวมตัวกันที่นี่แล้วมันเป็นความล้มเหลวครั้งใหญ่สำหรับการเดินทางไปจงโจวของคุณเพียงแต่ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเท่าไม่ดีพอส่งไปเป็นเช่นไรแล้วจริงๆเขาก็ส่งเธอมาอยู่กับฉันอาจเป็นเพราะเธอไม่ได้ทำชั่วก็ทิ้งมันไปซะโดยเร็วที่สุดบรรพบุรุษของฉันจะไม่ชอบฉันและทำสิ่งเลวร้ายได้อย่างไร ไบลี่ยูยูดุโดยไม่รู้ตัวไม่พอใจกับการเยาะเย้ยของจั่วฟานแต่ในไม่ช้าก็พูดด้วยความสงสัยคุณบอกแผนการทั้งหมดของคุณให้ฉันฟังคุณไม่กลัวที่ฉันจะกลับไปบอกบรรพบุรุษเก่าคุณจงใจคำนวณเขาเหรอ ส่ายหัวช้าๆและจั่วฟานก็แสดงรอยยิ้มดูถูกนั่นคือเหตุผลที่ฉันบอกว่าคุณอาการไม่ดีคุณไม่สามารถเข้าใจคำถามง่ายๆเช่นนี้ได้ไม่ใช่เขาที่ฉันคำนวณแต่เป็นคุณและสิ่งนี้บรรพบุรุษของคุณดูอยู่เขารู้มานานแล้วเป็นเพราะคุณส่งเสียงดังจนเขารู้ว่าคุณแพ้แล้วเขาจึงต้องออกมาพบกับฉันโดยเร็วที่สุดเพราะมีผู้แข็งแกร่งคนอื่นๆในเป่ยโจวมาเขาไม่มีโอกาสคุยกับฉันอีกเลย แล้วคำถามก็มาถึงถ้าบอกสิ่งที่เขารู้แล้วให้กลับไปรายงานอีกครั้งเขาจะทำอะไรกับคุณ ห้าร้อยห้าสิบห้าได้ยินมาว่าเป็นแส้หนังหนักมากอีอีอี ใบหน้าของเขาสั่นเทาไบลี่ยูยูมุ้ยหันเจ้าสำนักอย่างขมขื่นกัดฟันและพึมพำด้วยเสียงช่างเจ้าเล่ห์พอๆกับละติจูดและลองจิจูดหลายร้อยไมล์มันน่ารำคาญจริงๆมุมปากของเขางอขึ้นและจั่วฟานไม่ได้แสดงความคิดเห็นแต่ยังคงนั่งในรถอย่างเงียบๆแต่ดวงตาของเขาจ้องมองไปที่ไบลี่ยูยูดวงตาของเขาเป็นประกาย เขารู้ถึงความตั้งใจของไบลี่ยูเชียนที่จะรักษาราชาดาบไว้เคียงข้างเขาแต่มันเป็นเพียงการสำรวจเบื้องหลังของสิ่งที่เรียกว่าภูเขาเทียนโม่แค่มีผู้เล่นที่แข็งแกร่งอยู่เคียงข้างคุณถ้าคุณไม่ใช้มันจะไม่น่าเสียดายเหรอ เมื่อคิดอย่างรวดเร็วในใจจั่วฟานก็คิดอย่างเงียบๆเกี่ยวกับวิกฤตและแผนงานที่อาจเกิดขึ้นครั้งต่อไป เขาจึงใช้เวลาสามวันติดกันทุกคนอยู่บนรถไม่มีอาการมึนงงอยู่พักหนึ่งจนกระทั่งเช้าตรู่ของวันที่สี่ทหารยามคนหนึ่งมองดูถนนข้างหน้าจากหน้าต่างเขาดูมีความสุขเขากำหมัดแน่นแล้วพูดว่าท่านเรามีฐานที่มั่นในเมืองเฟิ่งซวงสร้างเอกลักษณ์เบื้องหลังให้กับราชาดาบเล้งอยู่โดยเร็วที่สุด เอาหลักไปที่นั่นแล้วหยุดสักพักพยักหน้าเล็กน้อยจั่วฟานพยักหน้าและเห็นด้วยฮะอย่างไรก็ตามในขณะนี้มีพายุผ่านไปและรถที่ขับโดยสัตว์วิญญาณระดับสามก็แล่นผ่านหน้าต่างของพวกเขาและในขณะเดียวกันกลิ่นที่คุ้นเคยก็เข้ามาทันที ด้วยการสะบัดคิ้วจั่วฟานเงยหน้าขึ้นมองที่ด้านหลังของยานพาหนะที่คุ้นเคยแต่มีร่องรอยของความสับสนปรากฏขึ้นในดวงตาของเขา รถคันนี้ดูเหมือนจะเห็นที่ไหนอ่านไลท์โนเวลจักรพรรดิปีศาจสจวตตอนที่ เก้าร้อยเก้าสิบห้า ยอมจำนน